สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ อ่าวันนี้ก็พามา ดูการ วิธีการลงกิ่งตอนกันนะครับ อันนี้คือแปลงที่ตอนไปแล้วนะครับ แปลงที่ตอนไปแล้วครับ รากเริ่มออกแล้วนะครับ แต่กิ่งเขายังไม่แข็งแรงนะครับ ครับ
ခဲနေပြီဒီကကြီးကအစောလည်းမရှိပါဘူး မလေးအမြင့်လည်းမ ရှိ
อันนี้ก็ จะเอากิ่งตอนลงจากต้นกันนะครับ
ဟုတ်တယ်
อันนี้ตอนไว้ประมาณสองเดือนแล้วครับ ถึงจะได้ราก ที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะครับ
ဟုတ်တယ်နော်
รากเต็มทุกถุงแล้วนะครับ ถึงเอาลงได้ นะซอ นี่นะครับ ไม่ต้องเมื่อก่อนนี่เราใช้ค้อนกับสิ่วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้คนงาน เก่งแล้วนะครับ ใช้มีดอันเดียวพอครับ นี่ครับ พูดแล้วก็เหมือนว่าคุยนะครับ นี่ครับ ไผ่เราทิ้งไว้ประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วนะครับ ครับ รากประมาณนี้กิ่งก็จะมีประมาณ สามสี่กิ่งนะครับครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแต่งนะครับ มาหน่อย อ่าเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแต่งนะครับ เราก็จะแต่ง เราก็จะแต่งคัด กิ่งเล็กๆออกนะครับ กิ่งเล็กๆออก เพื่อง่ายต่อการลงถุงดำนะครับ แล้วลูกค้าไปปลูกก็จะได้เจริญเติบโตไวนะครับครับ นี่นะครับ คนงานอาจจะบังนิดนึงกลัว ได้สูตรนะครับ กลัวได้ความลับ ครับ <laughs> นี่ ก็จะเริ่มตั้งแต่ขนาดที่เราต้องการนะครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ กิ่งพันธุ์ไผ่ซางหม่นครับ สวนไผ่ธิดารัตน์ราชบุรีครับ